ก็สวัสดีครับพี่น้องประชาชน คนขับรถตักทุกคนนะครับ วันนี้ จะมาใน การทำแรมนะครับ การทำแรมของเราก็มันจะมีเทคนิคนิดนึงถามว่าใครๆก็ทำได้ครับ แต่มันมีเทคนิคนิดนึงก็คือ เราจะทำยังไงให้รถเราไม่ฝืนนะครับ เพราะว่าเราจะต้องดันขึ้นเนินไป ตลอดนะครับ เทคนิคของผมเนี่ยไม่ยากครับผม มันจะมีปัญหาอยู่ที่ว่าเวลาเราดันปุ๊บเนี่ยเวลาเราถอยหลังปุ๊บมันเป็นเกียร์สองใช่ป่ะมันจะเป็นเกียร์สองปุ๊บทีเนี้ย มันจะไหลลงเร็วพอไหลลงเร็วปุ๊บใช้เบรกเยอะเพราะเบรกก็สึกเร็วใช่ไหม ทีนี้ปุ๊บเรามีวิธีแก้ปัญหาครับ เรามาแก้ปัญหาที่ใส่เกียร์หนึ่งค้างไว้เลยครับ เห็นไหมครับ มันก็จะดันของมันไปเรื่อยๆเห็นไหม อันนี้เราได้กล้องใหม่จากS20 FE นะครับ ก็ลองคุณภาพดู ครับ ดันไปเลย เห็นไหมดันไปเลยปุ๊บ อาจจะสั่นหน่อยนะครับเห็นไหมพอเราลงถอยลงมาอย่างเงี้ย เห็นไหมมันเป็นเกียร์หนึ่งเราไม่ต้องเหยียบเบรกเลยเห็นไหม เหยียบเบรกจื้อแค่เนี้ยพอเราใส่เกียร์เดินหน้าปุ๊บเห็นไหมมันก็ปกติ พอเนี้ยพอเราดันไปอย่างงี้ใช่ไหมรถมันเทตรงกลางใช่ไหมทีนี้เนี่ย มันจะแหลมไปอย่างเดียว ทีเนี้ยเราต้องดันออกข้างด้วยใช่ไหมแล้วก็ดันออกข้างด้วย ถ้าเราไม่ดันออกข้างเนี่ย มันจะแหลมมันแหลมมันจะไม่กว้างเท่ากันใช่ไหมล่ะ อาจจะสั่นหน่อยนะสั่นหน่อย นะครับ ใช้ความเคยชินครับ ถ้ามันยุบปุ๊บ เบรกแล้วก็ถอยเลยนะครับ ผมมองไม่เห็นเลยนะข้างล่างมันเป็นยังไง แต่คือเราใช้ความเคยชินนะครับ ผม พอมันยุบปุ๊บ อะไรปุ๊บ เบรกเลย อาจจะให้ดูนะครับถ่ายไป ยึบเห็นไหมพอจะถึงปลายเรายกนิดนึงเห็นไหมแล้วก็ถอยออกมาถอย เห็นไหมมันจะเป็นอย่างนั้นเห็นไหมครับ ที่เราถอยไกลๆเนี่ยไม่ใช่เลยเพราะเราจะดูว่างานที่ออกมาเป็นยังไง เห็นไหม นี่ได้กล้องใหม่ครับถ่ายไป60 เฟรม โอเค10 ล้อเขาจะไม่กล้าหรอกครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีคันไว้ให้เขานิดนึงนะครับ หรือว่าใครจะไปทำก็ได้ถ้าคนขับ10 ล้อเซียนๆนะ ไม่ต้องมีคันก็ได้ พอรถเริ่มยุบปุ๊บเขาก็จะหยุดเลย มันจะพอดี โอเคพอดึงมาปุ๊บ แล้วก็รถยุบปุ๊บก็พอเบรกเทลงนะครับพอเมื่อกี้ถอยหลังดึงกลับ ถอยหลังงึบให้มันเป็นคันนิดนึง เบรกจึ๊กเห็นไหมให้มันเป็นคันนิดนึง เดี๋ยวถอยดู เห็นไหมมันจะเป็นคันอย่างนั้นพอรถ10 ล้อมันถอยจึ๊กมันก็จะอยู่ตรงกลางพอดีเป๊ะใช่ไหม ทีนี้ปุ๊บเราก็ดันออกข้างออกข้างไปซ้ายขวาแค่นี้นะครับ เทคนิคง่ายๆ เทคนิคเนี่ยไม่ให้ใช้เบรกเยอะเนี่ยเพราะว่าเบรกเวลาเราใช้ไปเยอะๆเข้าเนี่ย มัน จะสึกเร็ว แล้วทีนี้มันจะมีปัญหานะครับผม เห็นดูสิเห็นไหม เห็นไหมครับ แต่เราต้องคอยดันเรื่อยเลยนะ จนกว่าจะสูงพอความสูงที่เรากำหนดแล้วนะครับ แล้วเราค่อยตัดเรียบ นะครับผม การทำแรมก็เป็นแบบนี้แหละ นะครับ ก็สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับผมก็ สวัสดีนะครับนี่ทรงผมใหม่เนาะตัดแม่งโอ้โหหน้าอวบเลยแล้วก็ ให้กำลังใจทุกคนนะครับหวังว่าจะเป็น อาชีพให้แก่น้องๆเป็นแนวทางเป็นเทคนิคนะครับเผื่อที่ว่า จะเป็นแนวทางนะครับผม ก็จะทำลงอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับก็สวัสดีครับ